เนี่ยรถสะดุดแบบเนี้ยรถเสียหลักพุ่งชนเข้าข้าง เราพยายามควบคุมรถแต่ ยังควบคุมได้ สุดท้ายรถก็เสียหลัก เสียหลักมาก ทำให้ชนเข้ากับล้อรถคันอื่นอย่างจังๆ เนี่ยดูสภาพรถ สภาพรถ นี่คือสภาพรถหลังชนเนี่ย นี่คือสภาพหลังชนอ่ะ ก็คือมันไม่เละเท่า อันนี้คือก่อนชน ก่อนชนเป็นรถรุ่นอะไรสักอย่างทำผู้เสียหาย ก็คือ ผมเห็นว่ารถผมมันสะดุดแล้วก็ มีความยากอยู่อย่างหนึ่งก็คือผมเพิ่งขับรถครั้งแรก แล้วก็คือแบบ รถมันสะดุดนู่นสะดุดนี่สะดุดนั่น มันก็เลยทำให้เสียหลักพุ่งเข้าชนข้างทาง ครับ ประมาณนี้